สวัสดีเพื่อนๆจ้าวันนี้อาต้อยจะมาอัปเดตอาการพี่สาวอาต้อยที่เป็นโรคตับแข็ง ทั้งที่แกไม่ได้ดื่มเหล้า ไม่ดูดบุหรี่ด้วย แกมีอาการที่แกทรุดหนักตอนนี้นะ แกมีอาการที่หมอศิริราชตรวจเจอ ตับวายเฉียบพลัน ไตวายเฉียบพลัน ปอดอักเสบ แล้วก็ กระเพาะอาหารอักเสบก็มาเพราะที่แกอ้วกเป็นเลือด ก่อนที่จะมาที่ศิริราชนี่คือ แกอ้วกเป็นเลือด มันจะอ้วกเป็นเลือดหรอกอ้วกแล้วน้ำดำๆมันออกนะมันก็คือเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร อักเสบนั่นแหละจะเพราะว่ารู้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมาศิริราชแล้ว เพราะช่วงนั้นช่วงที่ไปตรวจเจอว่าแกเป็นตับแข็งแล้วก็เป็น นิ่วในถุงน้ำดีจ้ะ ก่อนหน้านั้นแกไปผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีมาแล้วจ้ะที่โรงพยาบาล บางละมุงเนาะโรงพยาบาลที่พัทยานั่นแหละจ้ะ ก็รักษามาเรื่อยๆจ้ะรักษากันมาต่อเนื่องต่อเนื่อง จนมาพักหลังๆนี่แกมามีอาการแบบ แย่ก็ส่งตัวมาศิริราชก็มาเข้ามาปรึกษาเรื่อง อาจจะได้ปลูกไตตับอย่างนั้นอย่างนี้เนาะก็มากันเรื่อยๆ แล้วทีนี้ก่อนที่จะได้มาที่นี่ แกมีอาการ อ้วกกินอะไรก็อ้วก ดื่มน้ำก็อ้วกทั้งที่แกก็อยากเนาะอยากกินอ้วกแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลบางละมุงแต่พี่สาวไม่อยู่ไม่อยากอยู่ ก็ไม่รู้ทำไมคุณหมอเขาอนุญาตให้ออกได้นะ เพราะคนไข้อาการโคม่าขนาดนั้น คือเขาไม่อยู่ก็อยากจะกลับบ้าน แต่หมอก็เรียกแค่ญาติมาว่าให้มาเซ็นรับรองว่า ผู้ป่วยไม่อยากอยู่ ก็ปล่อยให้กลับ ก็พอรุ่งขึ้นมาอีกวันหนึ่ง เพราะลูกสาวเขาอยู่กรุงเทพไงวันนั้นลูกสาวเขาก็บินวันจันทร์เนาะไม่ใช่บิน กลับบ้านวันจันทร์แล้วก็ติดต่อรถ ambulance เนาะ จากพัทยาเป็นของเอกชน วันอังคาร รู้สึกว่าจะเป็นวันที่5วันที่5หรือที่6วันที่6ใช่วันที่6จ้ะวันที่6เดือนมีนานี่แหละจ้ะ ยิงยาวเข้ามาศิริราชเลยเพราะว่ามีผลการรักษาอยู่ศิริราชแล้วเนาะมาถึงเสร็จหมอก็วินิจฉัยโรคแต่มันก็ยุ่งยากอยู่อย่างหนึ่งที่อาต้อยไม่เข้าใจว่า การใบที่ประวัติการรักษาของผู้ป่วยเนาะ ทำไมจากโรงพยาบาลเขาถึงส่งจากนู่นมานี่แฟกหากันไม่ได้ส่งข้อมูลให้กันไม่ได้ ญาติผู้ป่วยต้องไปเอาเอง แล้วก็ต้องแบบเป็นลูกหรือเป็นไอ้นี่จริงๆคือหรือว่าไม่งั้นก็ต้องมีใบรับรองเนาะแต่โอเคมันก็อาจจะเป็นเอกสารทางราชการของเขา แต่ในเมื่อที่จริงแล้วน่ะ มันจะต้องให้ได้ถ้าหมอจากทางนี้โทรไปอาต้อยอยากให้เขาเปลี่ยนระบบการแพทย์บ้านเรานิดนึงตรงนี้แหละจ้ะเพราะที่ไหนเขาก็ทำหมดแล้วคือประวัติการรักษาที่ไหนถ้าหมอทางนี้เขารู้ว่าเรารักษาที่ไหนเขาก็จะ แฟกซ์หรือโทรไปใช่ไหมให้เขาส่งเอกสารมาทีนี้เอกสารดีว่าได้มาอาต้อยเอามาให้เมื่อวันที่9ที่อาต้อยกลับมาจากหลังจากที่ไปพัทยาแล้วเนาะ เอามายื่นมันเป็นเอกสารจากโรงพยาบาล บางละมุงหรือหนองปือเนอะอาต้อยจะสับสนหนองปือหรือบางละมุงโรงพยาบาลสองอันเนี่ยมันก็มีในพัทยาแหละจะโรงพยาบาลของรัฐเนาะมีอันเดียวนี่แหละจ้ะ แล้วก็ได้มาเสร็จหมอเขามาเช็คดูแล้วมาตรวจดูแล้วแต่ตอนนี้ยังขาดของชลบุรีจ้ะเพราะชลบุรีพี่สาวก็ไปรู้สึกว่าไปท่อรู้สึกไปต่อท่อหรืออะไรเนี่ย ก็รออีกวันที่14จะได้จ้ะ อาการโดยรวมของพี่สาวอาต้อยเนาะเมื่อวันที่9ดีมากยังดีอยู่อาต้อยไปเยี่ยมตอนเย็นก็คุยได้ แล้ววันที่10อาต้อยไปนะคุยตลอดไปเยี่ยม2รอบ 11 โมงเช้าถึงบ่ายโมงแล้วก็ช่วง5 โมงเย็นถึงทุ่มนึงเนาะ คุยคือแต่ไม่ใช่ว่าจะคุยแบบธรรมดาอย่างเราก็จะพูดแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนคุยเรื่อง แต่จะไม่ค่อยคุยเรื่องสุขภาพเขาจะบอกว่าหมอมาตรวจมานู่นมานี่ความจำเขาได้หมดเลยความจำมาได้หมด ทีนี้มีเมื่อวานเอาต้อยไปถึงนู่นก่อนไปถึงก่อน 11 โมง พอได้เวลาเยี่ยมก็เข้าไปเห็นแล้วหมอก็ลุมตรงเตียงพอเราเข้าไปปุ๊บเขาบอกเขาเจาะ ท่อ เจาะน้ำที่ท้องเนาะมันต้องใช้เวลานานเหมือนกันเจาะเพราะว่าเขาเอ็กซเรย์ปอดไปแล้วครั้งหนึ่ง เอ็กซเรย์ปอดเสร็จคงมันยังจะไม่ชัดเขาก็เลยต้องดูดน้ำออกเพราะพี่สาวอาต้อยไม่ได้มีการปวดท้องหรือท้องตึงเนาะต้องดูดน้ำออกก็ใช้เวลานานหน่อยแต่มีแพทย์ฝึกหัดพยาบาลฝึกหัดน่ารักน่ารักมาเต็มเตียงเลยจ้ะคือเขาก็คงแบบมาเรียนรู้นะจ๊ะเพราะว่าพี่สาวอาต้อยเป็นหลายโรคมากจ้ะ แล้วเมื่อวานเขาก็ถอดสายตรงคอมันเป็นสายที่ส่งไปถึงตรงตับเลยนะตรงเนี้ยมีเยอะแยะแต่อีตอนที่ถอดมันแกะยากแล้วทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลทั้งหมอมาช่วยกันก็ใช้เวลานานนะแกคงเหนื่อยแล้วมีช่วงหนึ่งที่เขาดึงตอนดึงสายออกน่ะพี่สาวอาต้อยเหมือนหายใจไม่ออกเหมือนออกซิเจนด้วยออกซิเจนน่ะออกซิเจนเนาะในร่างกาย มันลดแล้วเครื่องแดงมันขึ้นอาต้อยก็เห็นแล้วพอตอนรู้สึกว่าเขาไล่อาต้อยออกมาก่อนตอนแรกตอนที่เขาเจาะน้ำนะกับหลานสาวอาต้อยพยายามเข้าไปอีกก็ยังไม่เสร็จก็ออกมาพอไปเข้าไปอีกครั้งที่3เห็นแล้วเห็นคนไปมุงแล้ว กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ แล้วเสร็จแล้วมีพยาบาลเขาหันมามองเขารู้เพราะอาต้อยก็ไปกัน2-3วันเขาหันมามองหน้าอาต้อยกับน้องมิวใช่ไหมเพราะตอนที่เขาวิ่งก็วิ่งไปเอาไอ้อะไรนะเป็นออกซิเจนแบบสายออกซิเจนที่มีแบบครอบเนาะวิ่งมาคือเขามองเหมือนกลัวเราจะตกใจไหมเพราะปกติหมอยังจะไม่อยากให้ญาติคนไข้เห็นอย่างนั้น อาต้อยก็ยืนรอกับหลานเด็กคืออาต้อยยืนมืออย่างนี้เลยนะ มันใจมันแป้วอะเราไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรจนโอไปเห็นแล้วแบบเขาเหนื่อยเมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมก็ไม่ได้คุยอะไร ก็ไปเยี่ยมช่วงนั้นพอเข้าไปเยี่ยมมันได้เยี่ยมเมื่อวานไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีพอบอกช่วงที่หมอเขาจะมาทำอะไรไม่รู้ก็บอกเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อนเนาะรอให้คุณหมอเขาดูแลตัวเองแล้วจะออกพอบอกเหมือนทำหน้าไม่พอใจแบบจะเบะอะเบะปาก คือไม่อยากให้ออกก็เลยโอเคอยู่จนเขาหมดเวลาเยี่ยมจนเหมือนหมอคนนึงเดินมาเหมือนจะไม่ให้ออกเขาก็เลยยอมเพราะลูกสาวก็ต้องให้เหตุผลว่าแม่เดี๋ยวน้องมิวกับน้าต้อยต้องไปทำธุระเรื่องเงิน แล้วไงก็เดี๋ยวจะมาใหม่รอบเย็นก็รอบเย็นก็ไปอยู่กันยาวเลยแต่รอบเย็นไม่งอแงนะรอบเย็นไม่งอแงเลยเนาะน้องมิวเนาะ
ใช่จ้ะ
รอบเย็นก็ไปอยู่ก็พอไปถึงเสร็จแบบแกไอแล้วหมอเขาก็ให้กระปุกมา ฝาสีเขียวให้แกเอาอะไรเสมหะใส่ในนั้นนี่แกไม่ทำไม่ได้เพราะมันแห้งเขาบอกคอมันแห้งแกพยายามสื่อสารเมื่อวานนี้เสียงไม่ออกแล้วพยายามเอามือเขียนกับป้าคุณหนูเดี๋ยววันนี้ต้องเอากระดาษกับปากกาไปให้แกด้วย แล้วเมื่อวานพอแกเริ่มไออาต้อยก็เลยตบเขาเรียกเคาะปอดเนาะเนี่ยตบแต่ไม่แรงประมาณเนี้ย แกคงรู้สึกดีนะแล้วพอตบไปเรื่อยๆสักพักก่อนกลับ แกมีอาการไอมีเสมหะออกเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเราทำให้เด็กตบหน้าตบหลังเนี่ย ถ้าเด็กสามารถกลืนได้เหมือนดื่มน้ำแล้วมันลงได้มันก็ดีถ้าแบบไม่สามารถกลืนได้มันก็จะไอแล้วมันก็จะหลุดออกมาแต่ของพี่สาวตอนวันเขาไอเหมือนจะหลุดไอออกมา <coughs> คือมันเป็น เสมหะที่มันติดอยู่คอแต่มันหลุดออกมาแล้วไง มันหลุดออกมาแล้วมันก็แถวๆคอแถวๆปอดเนาะแต่มันไม่ออกเมื่อวานก็เลยฝากหมอเขาดูแลไว้ก็เดี๋ยววันนี้อาต้อยกับน้องมิวต้องออกไปแต่วันหน่อยเพราะว่าอยากจะซื้อผลไม้ซื้อเหมือนขนมปังเบเกอรี่อะไรนะที่ตุกไม่ไอ้น้องมิวเอาไปฝาก น้องๆพยาบาลเขาเพราะว่าเห็นเขาทำงานเขาเหนื่อยนะก็ทุ่มแรงใจมากหมอโรงพยาบาลนี่คือพอได้ยินเสียงไอหรือเสียงอะไรคนไข้นี่เขาจะแบบโผล่หน้าออกมาเนาะน้องมิวเนาะ
ใช่จ้ะ
ชะเง้อไม่ใช่โผล่หน้า
ช่างเอ้ยช่างเอ้ย
<laughs> ชะเง้อเขาจะชะเง้อหน้าออกมาเลยว่าเอ้ยคนป่วยเตียงนั้นเป็นไรคนป่วยเตียงนี้เป็นอะไรคือเขาเหนื่อยเขาวิ่งแบบเห็นแล้วสงสารนะคงจะแบบไม่มีเวลากินอะไรก็คือเดี๋ยวจะไปดูพวกผลไม้แล้วก็เป็นขนมปังน้องเบเกอรี่ที่ง่ายๆที่มีฮอทดอกที่มีอะไรแบบที่เขาอบใหม่ๆนะเราจะไปฝากคือเมื่อวานนี้20กว่าคนเนาะน้องมิวเนาะ20 30 เท่า
น่าจะประมาณ20ได้
20กว่านะได้ไล่ดูพยาบาลก็เกือบ20แล้วก็พวกหมออีกล่ะ แล้วไม่รู้วันนี้ นักพยาบาล นักเรียนฝึกน่ะเขาจะเข้ามาอีกหรือเปล่าแต่ก็ว่าเดี๋ยวไปซื้อผลไม้ซื้อขนม ไปฝากเพราะขออนุญาตเขาแล้วเพราะบางจุดเขาไม่ให้เขาไม่รับเลยไงแต่เงินอย่าไปให้นะเงินเขาไม่ค่อยรับส่วนมากเงินไม่รับเลยเดี๋ยวเอาต้อยวันนี้ออกจากบ้านหน่อยก็หลานสาวก็เมื่อวานนี้ก็พาไปนั่งกัน อยู่อะไรนะตรง ท่าวังหลังเนาะเป็นท่าน้ำวังหลังท่าเรือวังหลังจะไปนั่งกินอาหารกันอาหารเขาอร่อยขนาดไม่ใส่ชูรสนะยังสัมผัสได้ถึงความอร่อยคืออร่อยมากเลยคิดดูถ้าใส่ชูรสจะอร่อยขนาดไหนก็วันนี้ก็หวังว่าพี่สาวจะพูดออกมาได้เพราะเมื่อวานเขาคงตกใจเพราะช่วงที่เขาดึงสายอันนี้ออกมาน่ะเห็นเขาบอกว่าเขาหายใจไม่ออกเขาบอกว่ามันเหมือนออกซิเจนมันหลุดเลยอะต่ำแล้วทีนี้พอหมอมาให้มันก็เริ่มขึ้นเมื่อวานก็ขึ้นมาเป็น100เนาะ
ใช่ใช่จ้ะ ใช่แต่ออกซิเจนมัน100อยู่แล้วเมื่อวาน 100เต็มเลย
ใช่แต่ใช่วันก่อนที่เราเยี่ยมมัน90กว่าเองใช่ไหมที่เขาหายที่ไม่ได้ใส่
ประมาณ 97
97ถ้าไม่ได้ใส่ไอออกซิเจนนี้เขาหายใจเองในร่างกายเขามันมี97แต่วันเมื่อวานนี้เต็ม100แล้วก็หัวใจก็ดีขึ้นเพราะเมื่อวานนี้มันเต้นรู้สึกมันอยู่ที่113ตลอดเนาะ113
มีแค่ช่วงที่เขา
ช่วงเย็นใช่ใช่ใช่
เหนื่อยอะจ้ะที่มันขึ้นไป 120 130
ใช่ใช่เพราะแบบคุยมากแล้วแต่เมื่อวานนี้มันซอฟลงมามันเหลือ108คือเขาไม่คุยก็ต้องพยายามให้เขาคุยแล้วอยากคุย แล้วหลานมาเยี่ยมด้วยไงวันที่11เนาะหลานชายเขา มาส่งข่าวจะไปขอแฟนแต่งงานคงดีใจแหละก็คุยกับหลาน แล้วยังมีส่ง mini heart ให้ด้วยนะส่ง mini heart ให้แล้วก็ส่งจูบให้อย่างนี้ด้วยส่งให้หลานชายเขาคือหลานรักเขารักเหมือนลูกเลยแหละเขาก็มาบอกแม่เขาแหละว่าเขาจะไปขอแฟนเขาซื้อเซอร์ไพรส์ แต่งงานอุ๊ยคัน เมื่อวานอะไรกัดด้วยข้างหลัง แล้ว คือเหนื่อยแหละก็วันนี้กะไปก็จะไม่ชวนเขาคุยเมื่อวานเขาไม่คุยเลยนอนมองเพดาน พอบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับแล้วนะมันใกล้หมดเวลาเยี่ยมแล้วเขาจะทำหน้าแบบมองตากลับข้างบนนะมองตาค้างไอ้เราก็ตกใจเอ๊ะทำไมมองตาค้างนิ่งๆเอ๊ะแกช็อกหรือเปล่าเอ๊ะแต่ดูคลื่นหัวใจ ปกติคลื่นหัวใจปกติเราก็โล่งหน่อยแต่มันไม่มีคลื่นจากหัวใจแก คลื่นจากหัวใจที่ไม่มีแต่มองจะดูแค่ระบบการหายใจที่มันมีบอกในจอพวกนี้มันติดไว้ รู้สึกว่าสายทุกอย่างเอาออกแทบจะหมดแล้วเนาะน้องมิวเนาะคือตรงคอตรงอะไรระนาดเนี่ยออกเพราะว่าหมอเมื่อวานนี้หมอผ่าตัด
ใช่จ้ะ
เข้ามาคุยแล้วหมอผ่าตัดเข้ามาคุยหมอตับเนาะก็เป็นคือได้ยินคำที่ว่าตอนที่ไม่เขาจะไม่ให้อาหารกินไม่ให้กินอาหารเองนะเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดอาการสำลัก หรืออาเจียนออกมาบ่อยๆนะมันจะมีผลต่อการผูกไตตับตอนนั้นอาต้อยกับหลานก็ใจชื้นขึ้นมาแล้ว เปอร์เซ็นต์มีแล้วแต่มาได้ยินเมื่อวาน คุณหมอบอกว่า ตอนนี้จะต้องดูแล ผู้ป่วยเป็นพิเศษเพราะจะไม่อยากให้มีอาการติดเชื้อถ้ามีอาการติดเชื้อ มันจะมีปัญหาต่อการผูกถ่ายตับแล้วเดี๋ยวเขาจะคุยนัดเรื่องการอะไรนะเวลาเนาะน้องมิวเนาะ
ใช่จ้ะพวกคิว
จะมีอาการจะได้นัดคิวผูกถ่ายตับให้เพราะถ้าอาการอย่างพี่สาวอาต้อยนี่คงได้เร็วแน่คงไม่เกินเดือนเนาะน้องมิวเนาะไม่เกินแน่นอนความหวังเราไว้แต่ไม่แน่อาจจะได้ด่วนก็ได้แต่ไอ้เป็นปีนะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ดูตามอาการไปรักษาตอนนี้ดีขึ้นโอเคเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวอาต้อยก็จะออกไปแล้วจ้ะเดี๋ยวมันจะไม่ทันเนาะจะออกไป
น่าจะแต่ต้องรอดู เดี๋ยวคนป่วยรอ
เยี่ยมพี่สาวเดี๋ยวคนป่วยรอเดี๋ยวน้องงอนอีกโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่รับชมคลิปนี้เนาะอาต้อยจะมาอัปเดตเนาะเป็นกำลังใจให้พี่สาวอาต้อยด้วยแล้วก็ขอพรให้ได้ปลูกถ่ายตับเร็วๆด้วยเนาะสวัสดีจ้า